ราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา
สวัสดีทุกคนพี่ๆน้ องๆทุกคนด้วยนะวันนี้จะมา
วันที่ 7 ตุลาคม 2567
เล่นเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ
วันนี้ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เอาไม่สิสึนามิสึนามิ ไม่ใช่ภัยพิบัตินะพูดผิดสึนามิสึนามิ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางภัสตราภรณ์แดงเทศ เชิญสิ่งของ
จะมาเอาชีวิตรอดจากสึนามิ
โภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่
โอเคเข้ามาแล้วก็เราต้องรอคนอื่น
รวม 352 คนเพื่อให้ทุนสงเคราะห์และพัฒนาเด็กอายุ 5-18 ปี
เล่นก่อนนะ
ซึ่งประสบปัญหาทางสังคม
อีก
หากผู้อุปการะช่วยได้รับการศึกษา
หลายนาทีเลยว้าว
สามารถประกอบอาชีพช่วยเหลือตนเองได้ในอนาคต ที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดประการ
รอนะรอ จะเล่นทั้งหมด
อำเภอปากเกร็ด
3
จังหวัดนนทบุรี
ตานะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาย
เล่นทั้งหมด 3ตา
จิตนานุรักษ์ เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน
โอเคขยับ
ไปมอบแก่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
แอดได้เลย
รวมถึงเจ้าหน้าที่
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
รวม
จะโหลดทันไหม
172 คน ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้การช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพหญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์
เลือกแผนที่เลือกภูเขาไฟแล้วก็ต้อง ไป ที่ภูเขาไฟ
โดยการให้ที่พักพิง
ฟูจิ
ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ
วันนี้จะเล่น 3 เกม
รวมทั้งการศึกษาและอาชีวบำบัด
พอเพราะว่า
ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า
ลงคลิป เล่าเรื่องผี
และสุขภาวะความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปได้ในสังคม
EP 2 ไปแล้วก็ช่วยดูหน่อยนะ ช่วยดูหน่อยนะ
ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ด
โปรดช่วยดูด้วย นะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณะชินชำนาญ
จะดูไหมช่วยดูหน่อย
เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน
ขอดูหน่อย
ไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่รวม
ขอให้ดูหน่อย
530 คน ซึ่งให้บริการดูแลคุ้มครองและพัฒนาเด็กหญิง
ถ้าคลิปนั้นถึง 10 วิว
อายุ 7-18 ปี ที่มีความพิการทางสมองและปัญญา
ถ้าคลิปนั้นถึง 10 วิว
เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพด้านร่างกาย ตามศักยภาพของเด็กพิการ และพัฒนาศักยภาพให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้
จะเปิดหน้าจริงให้ดู 555จะเปิดหน้าจริงให้ดู 555
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ฉันจะไปเปิดหน้าจริงให้ดู
ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต
ถ้าเกิดคลิปนั้นอะ
สุขอนามัยพื้นฐาน และโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชน
ไม่เอา10วิวดีกว่า100 วิว
ผู้สูงอายุ
100 วิว
ผู้ป่วย ผู้พิการทุพพลภาพ
จะ
และผู้ด้อยโอกาส
เปิดหน้าจริง
และทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแล
ให้ดู
เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า
อร่อยเล่น
มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง
550 วิ ปราสาท
และมีโภชนาการที่ดี
สัตว์ทะเลทราย
อันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี
ว้าวจังหวัดจันทบุรี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับมูลนิธิราชาในพระบรมราชูปถัมภ์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เกมที่ 2 นะเป็นเกมที่2 15 นาที
ลงนามว่าด้วยมาตรการสืบสานพระราชหฤทัยสู่ชุมชนชัยพัฒนา
โอ้โห ตกไปเลยเพื่อน
ธกส
อยากตกใช่ไหม เชิญตกคนเดียวเถอะ ใครจะอยาก
มูลนิธิชัยพัฒนาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อู้ เธอรู้ไหมว่าตรงนั้นมันรอดอ่ะ 500 ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจริงๆ
และรัฐบาล ทางการมูลนิธิชัยพั และสภาพระราชานุญาตให้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับมูลนิธิบุปผา
ช่วยคนไร้บ้านหน่อย อุ้ยระวังนะอยู่มันหกขลม
ในพระบรมราชูปถัมภ์
หน้าแตกนะ
ประเทศไทย
เย่เย่เย่
การ
ได้ finish แล้วเย่ผ่านแล้ว
การสืบสานวัฒน ธรรมสู่ชุมชน ชัยพัฒนากฟผ.และประจำค่ายสตรีกฟผ.
โอเค ใครก็ได้
สำนักงานกลางจังหวัดนนทบุรี
add ฉันด้วย
ต่อผู้ว่าพระราชปณิธาน
ฮะ สำนักงานใหญ่
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่ 100 วันที่ 5 ธันวาคม 2570 โดยร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บ๊ายบาย
การพัฒนาการเกษตร การพัฒนาสังคม
ในเกมที่ 3 นี้
การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและ
มันมหัศจรรย์จริงๆ
ให้เหมาะสมกับ
ที่จะได้หลบสึนามิ
มีระยะเวลาปฏิบัติงานตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2571
โอ้ว้าวเราสูง ตัวเราสูง บุษบาตาข่มไว้ผมยาว
โดยที่ลานวัดป่าสักน้อยอำเภอเชียงแสน
ติลิขสิทธิ์
จังหวัดเชียงราย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวมาตุธานี 1 ของมูลนิธิชัยพัฒนา
โอเคอะ
จำนวน 52,875 กิโลกรัม
ตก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  ตกแล้วตกแล้ว
แก่เกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง 317 คน
โอ้ยอย่าเบียดกัน
จาก 12 หมู่บ้าน
เนาะ
ในตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสน
ไม่ผัก
โดยมีคุณกฤษดา
ทาวิ
ศรีสุภาพ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธาน
โอเค
ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในที่สุดก็ครบ 3 เกมแล้ว ขอฝากอะไรนิดนึง ฝากกดติดตาม กดไลค์
ดำเนินการ
กดแชร์
ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติ
ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาทำต่อ EP 2 ถ้า
เพื่อให้เกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้
ผลตอบรับ ครับ ถ้าผลตอบรับอะ
สำนักพระราชวังได้กรุณาเยี่ยม
ได้ไม่ค่อยดีก็จะทำเพราะว่าสนุก
และ ทิฐิถวายเป็นพระราชกุศล
บ๊ายบาย